ครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาประจำการที่ร้านนะครับเดอะมอลล์ท่าพระชั้น 3นะครับ โดยวันนี้มี เม้งนะครับ เดี๋ยวให้เม้งแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับเม้งสายหนึ่งครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพระ หลักพันนะครับ แต่พุทธคุณหลักล้านกันนะครับ คือต้องบอกก่อนมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าผมมีงบอยู่ไม่ถึงหมื่น หรือว่าผมมีงบไม่เยอะมาก ผมอยากได้พระหลวงปู่โต๊ะสักหนึ่งองค์นะครับ พระหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ยันหลักล้านเลยนะครับ อย่างวันนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าพระหลักพันนะครับ แต่พุทธคุณก็ไม่ลดหย่อนเท่ากับพระที่มีมูลค่าสูงๆนะครับ เพราะว่าหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับเมตตาปลุกเสกพระทุกองค์นะครับ ผมเลยจะแนะนำว่าจริงๆพระหลวงปู่โต๊ะนะฮะไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ หรือว่าอยู่ที่งบของแต่ละคนนะครับ บางคนก็จะมีงบน้อยนะครับ ก็สามารถเช่าพระในราคาที่ไม่แพงได้นะครับ หรือบางคนที่มีงบเยอะก็อยากจะได้พระที่มีเขาเรียกว่ามีความหายาก หรืออยากจะเขาเรียกอยากจะสะสม แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะนำพระ ที่มีมูลค่าไม่สูงนะครับ เริ่มต้นที่หลักพันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมนำสมเด็จ9ชั้นนะครับ พิมพ์อกตรงให้ดูกันนะครับ ว่า รูปแบบพระเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าราคาพระพิมพ์นี้นะครับ มูลค่าอยู่แค่หลักพันนะฮะก็ในตลาดที่ซื้อขายกันนะครับ มีตั้งแต่ 2,000 3,000 4,000 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ชอบพอราคากันนะครับ ก็แนะนำนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับ ที่น่านำไปใช้นะครับ ถ้าคนเนี่ยดูเรื่องของราคานะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับ อีกพิมพ์นึงครับ อันนี้เป็นพิมพ์อะไรครับ เมงครับ
เป็นพระประจำวันเกิดครับเป็นเนื้อไป
อ๋อพระประจำวันเกิดนะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ พระประจำวันเกิดเนื้อใบลานเนี่ยก็สร้างในปีพ.ศ. 2520 ครับ ซึ่งเป็นพระ ประจำวันเกิดก็คือคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เพราะรูปแบบองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกเป็นพระพิมพ์นั่งเป็นปางสมาธินะครับ ก็คือเหมาะกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะ แล้วก็เป็นรูปแบบของพิมพ์ใบโพนะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นยันตีนิสิงเหนะครับ แล้วก็มีคำว่าหลวงปู่โต๊ะอยู่ด้านล่างนะครับ เช่นเดียวกันครับ พระองค์นี้นะครับ มูลค่าเนี่ยหลักพันครับ ที่ผมเห็นในตลาดซื้อขายกันนะครับ ก็มีประมาณ 2,000 3,000 4,000 ก็ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ และผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ชอบพอตกลงราคากันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพิมพ์ต่อไปกันเลยนะครับ
ครับต่อไปครับ
อันนี้เป็นพิมพ์
พระของขวัญครับ
พระ ผงของขวัญนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้นะครับ ต้องบอกก่อนราคาที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ราคาไม่ต่างกันนะครับ เป็นพระที่ราคาหลักพันเหมือนกันหมดนะครับ อย่างองค์นี้เรทราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเม้ง
ประมาณ 2,000 3,000
2,000 3,000 4,000 เช่นเดียวกันนะครับ พระรุ่นนี้สร้างในปีพ.ศ. 2521 นะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเม้ง
เริ่มเลยครับเป็นพระผงกลีบบัวเล็กครับผม
พระผงกีบบัวเล็กนะครับ อันนี้เป็นพระผงกีบบัวเล็กนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นยันตีนิสิงเหนะครับ รุ่นนี้นะครับ บรรจุตะกรุด1ดอกนะครับ เรทราคาองค์นี้อยู่ที่ประมาณ
ก็3,000 4,000 5,000ครับ
อ๋อนั้นราคาไม่ต่างกันนะครับนั้นเอาเป็นว่าวันนี้ครับเรามาคุยเรทราคาพระอยู่ที่2 3 4 5,000 บาทแล้วกันนะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นอะไรครับเม้ง
เป็นพระผงกีบบัวใหญ่ครับ
เมื่อกี้เราดูกลีบบัวเล็กไปแล้วนะครับเรามาดูพระผงกลีบบัวใหญ่นะครับผม กลีบบัวใหญ่เนี่ยรูปแบบเหมือนกลีบบัวเล็กนะครับก็ด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเหนะครับบรรจุตะกรุด1ดอกทุกองค์นะครับ กลีบบัวใหญ่เนี่ยเรทราคาน่าจะสูงกว่ากลีบบัวเล็กมีแกปช่องว่างอยู่ประมาณ
ประมาณ 500 ถึง
หลัก
1,000 บาท
500 ถึง 1,000 บาทนะครับ ก็
ขึ้นอยู่ตามสภาพ
ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ต่อไปนะครับเป็น
ครับเป็นพระผงรูปเหมือนพระประธานครับ
พระผงรูปเหมือนพิมพ์พระประธานนะครับ รุ่นนี้นะครับบรรจุตะกรุด1ดอก ทุกองค์นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันตีนิสิงเหนะครับผม พระหลักพันนะครับพุทธคุณหลักล้านนะครับผมแจ้งอย่างนี้เลยนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น รุ่นนี้ผมเคยพูดไปแล้วเคยพูดในคลิปไปแต่เขาเรียกว่าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ใบโพนะครับจะมี2แบบนะครับมีหลังยันนะกับหลังยันตีนะครับองค์นี้นะครับเป็นหลังยันตรีนะครับ อ๋อครับ เอาเป็นว่าเรามาดูเป็นจากเนื้อผงแล้วถ้าคนชอบโลหะล่ะ
ครับ
หลักพันนี้ไหมครับ
มีครับผม แนะนำเป็น
ถ้าเป็นโลหะเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหรียญ กลมกลางนะครับปี 2512 นะครับเหรียญนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเม้ง
ประมาณ 3,000 บาท 4,000 5,000 ครับ
อ๋อ โอเคครับก็ใครที่ชื่นชอบเหรียญนะครับราคาหลักพันก็ยังมีนะครับเป็นเหรียญปี 2512 นะครับพระที่แจ้งไปทั้งหมดนะครับก็ เรทราคานะครับก็ผมมองว่าน่าจะอยู่ในเรทราคาที่สามารถเช่าหากันได้นะครับเพราะราคาไม่แพงมากครับจริงๆผมไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องของ พระปิดตาหรือว่าพระที่มีมูลค่าสูงๆเป็นหลักนะครับบางคนนะครับที่มีงบประมาณไม่เยอะมากนะครับผมมองว่าพระที่เป็นพิมพ์ย่อยๆหรือว่าพระที่ไม่ใช่พิมพ์ปิดตาผมว่าก็มีพุทธคุณไม่ต่างกันนะครับก็วันนี้นะครับผมก็นำพระย่อยๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเดี๋ยวในเทปต่อๆไปนะครับหรือว่าในครั้งต่อๆไปนะครับ เรามาดูนะครับว่าผมจะมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจนะครับต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆครับที่ผมจะจัดทำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับกับเม้งสายหนึ่งครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ